อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังเรื่องว่า เป็นหยังน้อยายนี่เลาจั่งปลูกผัก เลาคือปลูกผักหลายแท้ เลาสิปลูกผักหยังคือหลายแท้เลาปลูกขายบ่ เลาคือมักได้แท้อีนายอันนี้บางคนก็สิสงสัยว่าจั่งซี้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วบ่แม่นแบบนั้นจ้ะ สาเหตุที่ปลูกผักหลายจั่งซี้ก็เพราะว่า ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้อง ไผอยากก็มาเก็บไปกินไผมักผักอันใดก็มาเก็บไปกิน คือเราบ่ซื้อบ่ขายกัน แล้วก็ไผอยากได้แนวอยากได้หยังก็มาเอาไปบ่ต้องมาซื้อมาหา คือเราบ่อยู่เรือนก็เอาได้ เพราะว่าของแบบนี้ไผไผมาเอายามใดก็ได้บ่ถือว่าลักขโมย มาเก็บไปกินได้ตามสบายเลยผักที่ยายปลูกไว้นั่นคือบ่แม่นยายงกเดะยายปลูกเพื่อพี่เพื่อน้อง ปลูกไว้หลายๆผักก็มีหลายชนิด ปลูกแต่ผักที่มันขึ้นง่ายบ่มีโรคและแมลงมาเบียดเบียนผักของยายที่ปลูกไว้ มีหลายอย่างหลายแนวอยู่แต่ว่าทันได้พาไปเบิ่งหมดซุอันซุแนวอยู่ อันนี้ก็พาเบิ่งแค่นี้ซะก่อนผักนะว่าปลูกไว้เพื่อเจ้าของสิได้กินพร้อม สาเหตุหลักก็คือว่าพ่อบ้านป่วย ป่วยไปหาหมอหมอก็เลยว่า โอ้เจ้านี่ ไขมันหลายเด้อ เจ้าต้องลดอาหารประเภท เนื้อสัตว์ ให้หันมากินผักผลไม้ให้มันหลายๆ ก็เลยมาปรึกษากันว่า เออ ปลูกผักกินแล้วสบาดนี่ เนื้อสัตว์ก็ลดลง ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนบ่ต้องกินเนื้อสัตว์เลย แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พ่อบ้านก็บ่ได้กินเนื้อสัตว์แล้ว เป็นหยังพี่น้องสิสงสัยว่า เป็นหยังน้อเราคือบ่ปลูกใส่แปลง ปลูกใส่แปลงน่ะมันดูแลยาก ก็เลยพากันปลูกใส่กระถาง กระถางที่แรกนี่ก็ไปซื้อมาบัดนี้ซื้อมามันแพง ก็เลยไปซื้อยางรถน่ะอันละสิบบาทนะที่เขาขายนะมาเฮ็ดเป็นกระถางเอง มาปลูกเอง กินปลูกมานี่ก็หลายปีแล้วล่ะสามสี่ห้าปีแล้วมาทดลองกินลองเบิ่งว่าไขมันน่ะสิลดบ่แล้วก็ลดเนื้อพร้อมบ่แม่นว่าสิกินแต่ผักแล้วกินเนื้อคือเก่าเนื้อก็บ่ได้กินเลยทุกวันนี้ ไปตรวจผลปรากฏว่าหมอ หมอถามว่ามึงไปเฮ็ดหยังมานี่ ไขมันคือบ่เหลือเลย ก็กินผักผลไม้ตามที่หมอแนะนำแล้วก็บ่แม่นว่าสิกินแต่ผักผลไม้เด้จ้ะแล้วก็ออกกำลังกายพร้อม เลาปั่นจักรยาน เลาสิไปปั่นจักรยานคุมื้อคุมื้อ ปั่นจักรยานทุกมื้อ แล้วก็เสียหญ้าเสียหยังดูแลสวนหลังบ้าน ก็ดูแลฟาร์มให้ลูกพร้อม ฟาร์มงัวฟาร์มควาย ดูแลฟาร์มงัวฟาร์มควายให้ลูกพร้อม ผลปรากฏว่า สามสี่ปีมานี้ไปตรวจเลือด ไขมันบ่มี น้ำตาลบ่มี สุขภาพดี เลิศ หมอเพิ่นว่าจั่งซี้ก็ดีใจแล้วบัดนี้ก็พากันมาปลูกผักหลายกว่าเก่า ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังเท่านี้ซะก่อน มื้อหน้าก็สิมีแนวมาเว้าให้ฟังอีก สวัสดีค่ะ